ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทาน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 6 คนเกียจคร้านเอ๋ยไปหามดใบ้ พิเคราะห์ดูทางของมัน และจงฉลาด ข้าแต่พระเจ้าที่รักขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงตักเตือนให้เราทั้งหลายนั้นเรียนรู้จากมดเพื่อให้เราขยันและไม่ขี้เกียจ ขอพระเจ้าอวยพรให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่ เป็นพระพรไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่โบสถ์ขอให้ลูกๆนั้นเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการรับใช้พระเจ้า ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านก็จะเรียนรู้ที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน และเมื่ออยู่โรงเรียนหรือที่โบสถ์ก็จะคอยช่วยเหลือคุณครู ขอพระเจ้าสอนเราทั้งหลายให้เรียนรู้ที่จะไม่ขี้เกียจแต่จะขยัน เพื่อเราจะมีความเฉลียวฉลาด มีปัญญาในการดำเนินชีวิตเหมือนมด หากวันนี้เราเป็นคนขี้เกียจ และขอพระเจ้าเปลี่ยนนิสัยของเราให้เป็นคนขยัน เพราะความขี้เกียจจะทำให้เราลำบากในอนาคต ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราทุกๆคนให้มีชีวิตที่ขยันลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน